อ้าวอ้าวอ้าว
ห้าห้าดวง
บ่าวงูจงอาง ไปแล้วครับพี่น้องคืนแล้วบ่าวงูจงอาง อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว บ่าวงูจงอางนะครับหาเบิ่งได้ยากบ่าวแนวนี้ ขึ้นแล้วครับพี่น้อง โอ้บ่าวจุฬา โอ้ปานไอรอนแมน ขณะนี้ผมก็ยืนอยู่บอน ที่สถานที่แคมป์บ้านหลังสีชมพูเด้อครับพี่น้องเห็นบ้านหลังสีชมพูบ่เป็นเฮือนเขาเจ้านะครับบ่แม่นเฮือนผม <laughs> ครับผมก็มาชม อ่ามาเบิ่งบ่าวนะครับ
เห็นเนาะ
มาเบิ่งบ่าว ครับเบิ่งพี่น้อง พี่น้องสิเห็นบ่าวเข้ากล้องนำอ้ายเร็วถ้าอยากลงช่องนี่ อ้ายเฮ็ดช่องจังโก้ได้ติดตามอ้ายบ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อืม
นี่
อ้าว
ติดสายไฟแล้วปะตัน
ติดสายไฟแล้วพี่น้อง หำแหล่บ่าวโตติดสายไฟแล้ว
เบี้ย เบี้ย
หำแหล่บ่าวโตลง หำแหล่บ่าวโตลงแล้ว บอกเจ้าของมาเอาเร็วเร็วเร็วอย่าไปดึงเนี่ยมันสิขาดจังโก้ พี่น้องครับตอนนี้ผมก็เห็นบ่าวอยู่สามดวงเด้อครับ กะสีหันกะสีเป็นบ่าวที่เป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นบ่าวงูจงอางนะครับพี่น้อง
บ่าวสุโขทัย
เบิ่งเบิ่งมันเป็นหูงูจงอางครับพี่น้อง เสียงบ่าวดีขนาดครับ มีบ่าวอยู่สามดวง ครับเบิ่งพี่น้อง บ่บ่แม่นบ่าวข่อยบ่าวจักบ่าวไผ
บ่าวลำ
หันก็อีกดวงหนึ่งครับ
อันนั้นเขาบริพูน
หันของพญพูนบ่
อืม
อู้
อันนั้นเขาหมกโต
เสียงบ่าวดีสายของบักโต่งสูงๆพุ่น
อืม
อุ้ยของบักไก่โต่งคืออยู่สูงคักแท้ อ้ายถ่ายคลิปลงช่องไงนี่จังโก้
อืม
เบิ่งครับพี่น้องบ่าวของไผก่อบ่าวงูจงอางนี่
ห้องทำแดด
ของบักคำแหล่ บ่ โอ้บ่าวบักคำแหล่คือเป็นบ่าว เอาลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว เบิ่งครับพี่น้องบ่าวงูจงอาง ลงแล้วนี่ลงแล้วของไผนี่มันลงแล้วเด้อ อ้าวขึ้นอีกแล้วขึ้นแล้วก็ลง ครับพี่น้องงูจงอางงูจงอาง <laughs> ขึ้นแล้วก็ลงลงแล้วก็ขึ้นครับบ่าวงูจงอาง บ่าวแนวนี่ผมบ่เคยเห็นเด้อครับพี่น้อง ครับเบิ่ง อ้าวอ้าวอ้าว
ห้าห้าดวง
บ่าวงูจงอาง ใส่ดวงได้อีกจังโก ใส่อุ้ยคือสูงคืออยู่ไกลแท้ แนมบ่เห็นเลย
ก็ไอ้หมด
หาดวงเลยพี่น้อง บ่าว หาดวงครับพี่น้องอยู่ไกลๆพุ่น สูงน้ำครับพี่น้อง อยู่ไกลๆพี่น้องคือสิแนมบ่เห็นดอกเนาะ อยู่ไกลๆสูงๆครับพี่น้อง แถวใต้ขี้ฟ้า เห็นบ่ครับพี่น้อง อยู่ไกลๆ หลายดวงครับพี่น้องนี่เป็นการสืบสานการละเล่นของอีอีสานเด้อครับพี่น้อง ไสล่ะบ่าวโอ้โอ้ขึ้นสูงแท้ เบิ่งครับพี่น้อง บ่าวงูจงอาง เสียงดีครับตอนนี้ ในโทรศัพท์อาจจะบ่ได้ยินซ้ำอ่า สถานที่จริงนะครับ บ่าวดวงนี่มันคือไปตัวทีบตัวแดน ไปเร็วให้มันขึ้นเอง แล่นเร็วไก่โต้ง แล่นแล่นแล้วก็ปล่อย
เอาเอาเสื้อดำ
ไปเร็ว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 แล่นแล้วก็ปล่อยให้มันขึ้นคือเก่า อยู่ซื่อมันก็ลงนะครับบ่าวงูจงอาง แล่นแล่นแล้วก็ให้มันขึ้น โอ้ยหาหมักยาวหนึ่ง บ่าวงูจงอาง
เอ้ยมันเล็กยังไป
ใส่อ้ายเห็นอยู่สูงๆพุ่น แล่นแล่นแล่นเร็วให้มันขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้ายสิเอาตัดต่อลงซ่องมืออื่นหามแหลมาแล่นเร็วแล่นให้มันขึ้น เอาไหมเอาไหมอ้ายสิทายทำไหมให้แล่นไหม พากันแล่นไหม เอาไปแล่นอยู่ไกลๆพุ่นเร็วอ้ายสิทายทำลงซ่อง
ว่าจะได้ถ่ายอยู่บ่
มื้อวานก็ทายอ้ายเอาลงแล้วเห็นแล้วบ่
ยัง
มื้อก่อนแม่มื้อก่อน
ก่อนเห็นแล้วโต ไปแล้ว
เออเห็นโตนำ ไก่โต้งไม่ได้ลงซ่องอ้ายนำได้จังโก มาแล่นอยู่พี่เร็วหามแลอ้ายสิทายเอา นี่ก็เป็นแฟนๆของผมนะครับ เอฟ ซี ผม ก็มีจังโก้นะครับ แล้วก็ไก่โต่ง มื้อนี้น้องตาบ่ได้มานำ
เราเรียก
แล้วก็น้องเวียนะครับแต่ว่าเข้ามาเอิ่นบักคำแหล่นะครับ เพราะว่าเอิ่นชื่อว่าบักคำนี่ก็เป็นคนที่ผู้ใหญ่เขา อ่าเขาอันนั้นเขาฮักเขาแพงนะครับ น้องบักคำแหล่ <laughs> อยู่บ้านหลังสีชมพูครับพี่น้องตอนนี้ก็เห็นดวงจันทร์นำ ดวงจันทร์ อาจจะใกล้ ขึ้น จะหอดมือเพ่งอีกแล้วนะครับพี่น้องสิหอดมือเพ่ง สิหอดมือเพ่งอีกนะครับ อยู่บ้านหลังสีชมพู บ้าวก็อยู่สูง ขณะที่รอน้องห้ำแหล่เพิ่นจะเฮ็ดบ้าวนะครับเพิ่นจะแล่นมามันเอาไปเฮ็ดหยังกับไก่โต่ง
ข้าวว่าข้าวอย่างไร
โอ้อายปวดแขนหลายบ่ได้ถือขากล่องมา อายบ่ได้ตั้งใจสิถ่ายทำได้นี่จังว่าอายอายขี่รถประกายก็เลยเห็นบ่าวหลายดวงมื้อนี้
หาว
อืม ครับน้องไก่โต่ง ปวดแขนครับพี่น้อง
และอีกอย่างหนึ่ง
อืมอ้ายเห็นแล้วอยู่ไกลเนาะ ครับคณะที่รอนะครับกสิพาย่างสำรวจบริเวณใกล้ๆนี่ล่ะพี่น้อง เป็นธงไฮธงหน้าเด้อครับ เป็นธงไฮธงหน้า โอ้ยปวดแขนอีเด้อครับพี่น้อง เป็นธงไฮธงหน้า หลายดวงมื้อนี้บ้าวหาดวงครับมีแต่ดวงสูงๆมันสิมาแล่นอยู่บ่ไกลโต่ง อ้ายสิเมื่อก่อนได้ถ้าบ่มาแล่น มันวานแล่นบ่ เลาะไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นอีหยังที่มีความสุขมีเฟื่องนำพี่น้อง เฟื่องหลังจากการเก็บเกี่ยว ครับเบิ่ง
จากก็ถามว่ามันสิเรียนบ่
มันแลนบ่ บ่แลนอ้ายก็สิจบคลิปได้นี่ แลนบ่นี่
เรียนบ่หาง ไปครับ
แลนบ่หำแล
ก็เรียนบ่ ถามไปใจว่า
บ่แลนสิจบคลิปเด้
ยังต้องเฮ็ดกินกินกินอาหารอีกอย่าง
อ้ายจะเฮ็ดอยู่ให้อ้ายมีเงินก่อน
กำลังจะขึ้นแล้ว
บ่มันสิเอามาแลนนี่อยู่บ่ เออเดี๋ยวอ้ายสิสาอ้ายสิถ่ายเอา ครับ ครับตอนนี้ผมก็เข้ามาใกล้บ้านหลังสีชมพูแล้วนะครับ นี่ก็สิเป็นต้นสาดเด้อครับพี่น้องต้นสาด ผมบ่ฮู้ว่าภาษาไทยเขาเอิ้นหยัง ครับเพิ่นก็สิมาแลนแล้วนะครับบ่าวงูจงอางนะครับ เพิ่นก็สิมาแลนเฮาก็มาเบิ่งพร้อมกันเลย
อันจริง
มันสิขึ้นดีบ่คือบ่าวสนูบ่นะครับ บ่าวงูจงอาง
เอาอย่างก่อน เออ เออ
เขาเอิ้นบ่าวกงบ่ บ่าวกง
แต่บางคน
แต่ว่ามันอ้ายเอิ้นงูจงอางแล้วมันคืองูจงอาง <laughs> บ่าวงูจงอางนะครับพี่น้อง
อันนี้อันที่จริงมันซื้อบางหมูซื้อ
ครับ
ว่าเขาข่อยเขาข่อยไปหมอนเสือกเลย
ครับนี่ก็สิเป็นสมุนนะครับ เอฟ ซี ผมนะครับ เพิ่นมาเบิ่งบ่เข้ากล้องบ่จังโก ติดตามอ้ายแล้วบ่
ตั้ง
อย่าลืมติดตามอ้ายเด้
จักคนเหรอ
เก้าสิบห้าเลย
เก้าสิบห้าการโทรศัพท์แม่ข่อยติดตามเสือก
บ่ อ้ายโพดหยังลงก็สิเห็นเบิดได้สิเป็นคลิป ไปแล้วครับพี่น้องคืนแล้วบ่าวงูจงอาง อ้าวอ้าว อ้าวอ้าว บ่าวงูจงอางนะครับหาเบิ่งได้ยากบ่าวแนวนี้
สีเสือกว่าว สีของพี่สูง
ครับบ่าวงูจงอาง อยู่เทิงสูงๆค่ะสิเป็นบ่าวสนูเด้อครับ ครับบ่าวงูจงอาง จังโก้พ่อใหญ่เอิ้นหาจังโก้ บ่ ครับเบิ่งมันขึ้น โอ้ยปวดแขนหลายพี่น้อง โอ้ย ครับท้องฟ้าเบิ่งพี่น้อง ท้องฟ้าก่อนจะค่ำนะครับ หันก็สิเป็นต้น ต้นลงไส้ครับต่อหน้าผมนี่ แล้วก็สิเป็นต้นบก ครับเบิ่ง เฮาก็สิเบิ่งเพิ่นแล่นว่าวจุฬานะครับว่าวจุฬานี่มันก็สิบ่มีสนูเออมีสนูคือกัน ครับไปเบิ่งกันเลยนะครับเพิ่นก็สิ แล่นว่าวจุฬาอย่าเพิ่งปล่อยนะครับอย่าเพิ่งปล่อย โอ้ยน้ำผีหมอบแม่มันนี่ คือหลายแท้ ครับมาเบิ่งว่าวจุฬาครับ ครับเบิ่งเพิ่นสิปล่อยว่าวจุฬา ครับบรรยากาศก่อนค่ำของมื้อนี้ โอ้สีสันสดสวยครับพี่น้อง เป็นสีชมพู <laughs> หางก็สิบ่ยาวเด้อครับ ขึ้นแล้วครับพี่น้อง โอ้บ่าวจุฬา โอ้ปานไอรอนแมน เบิ่งครับเสียงทัศนูเขา บ่าวจุฬา เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง นี่ครับพี่น้อง คล้ายๆนินจา เห็นอายแล้วบ่จังโก้ เบิ่งครับพี่น้อง เขากล้องนะครับนี่ เอฟ ซี ผมนะครับเห็นบ่ครับจังโก้ โอ้พี่น้องเบิ่ง มันหมุนไปหมุนมา ใส่ละบ่าวงูจงอางมันลงหรอบ่ แน่ โอ้ปวดแขน โอ้มีแต่เครื่องบินครับพี่น้องเครื่องบินวาว เบิ่งเขาบินไปบินมาครับเบิ่ง เอาเอาเอา ลงซะนอลงซะนอ ลงลงลงบ่ลงเว้ย ลงซะนอลงซะนอ ขึ้นไปแล้วครับขึ้นไปแล้ว
จ๋อม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนมาเขากล่องมาเร็ว ครับ ขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณผู้ที่ติดตามนะครับขอบ ขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย